กรมประชาสัมพันธ์จัดงานสถาปนาครบ 82 ปีค่ะ ซึ่งมีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนมาร่วมแสดงความยินดีค่ะ นายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ พร้อมด้วยรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย และข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์ ร่วมพิธีบวงสรวงสักการะพระพรหมพระอินทร์และพระภูมิเจ้าที่ เนื่องในโอกาสวันสถาปนากรมประชาสัมพันธ์ ครบรอบ 82 ปีโอกาสนี้อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมผู้บริหารให้การต้อนรับผู้แทนหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนที่มาร่วมแสดงความยินดี พร้อมทั้งร่วมทำบุญเพื่อจัดสร้างองค์พระประธานปางธรรมจักร ประจำอุโบสถหลังใหม่ณวัดจีนประชาสโมสรตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา กรมประชาสัมพันธ์เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2476 มีชื่อว่ากองโฆษณาการ และได้เปลี่ยนชื่อเป็นสำนักโฆษณาการเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2476 มีการพัฒนาผลงานมาเป็นลำดับตามความเจริญก้าวหน้าทางวิชาการ สภาพของสังคม การเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม และเปลี่ยนชื่อมาเป็นกรมโฆษณาการเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2483 หลังจากนั้น 12 ปีได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมประชาสัมพันธ์ จนกระทั่งปัจจุบัน